สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เราก็จะกินข้าวก่อนเดินทางนะคะ
ป้าออกมาแล้ว
ขอบคุณนะคะฮะ
ป้าออกมาแล้ว
ข้าวมาแล้วเหรอ
แสงเล่น
จะได้กินไหมเนี่ยจะได้กินไหมตำแจ่วก่อนตำแจ่วก่อน
แซวเล่นอ้าวคือจะตกใจ ตกใจจนแบบว่า จะกินข้าวสักคำยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว สังคมก้มหน้านะคะถ่ายคลิปมันจะต้อง
มันต้องรวดเร็วนะ
แต่ตอนนี้ย่าที่กำลังมีสมาธิทำหน้าปกเลย
ค่อยว่าจะส่งกันบ้านเมื่อคืนนี้ไม่ได้เลย
มองดูก็รู้
ส่งยังไงก็ไม่ได้นี่
ได้ไหมได้ไหม
เห็นไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ย่าค่อยว่าจะส่งกันบ้านว่าจะทำอะไรการบ้านไม่ได้ทำเลยเมื่อคืนนี้นะ
ครูบอกว่าวันนี้ทุกคนนักเรียนทุกคนส่งการบ้าน
หลับ ขึ้นไปบ้านแล้วหลับเลย พริกเม็ดใหญ่นะถ้าเราตำแล้วเราจ้ำแจ่วเสร็จแล้วเราก็
เมื่อวานตรวจดู
มะกอกนะมะนาวก็มีเนาะ มะนาว
ใช้เตานี้อันนั้นนะพระดาวันนั้นเราจะเอากระมัง
อากาศหนาวมันดีตรงนี้แหละกับข้าวมันไม่บูด
เออค่อยก็เยอะสายเสานี้แล้วเขาจะ
ใช้เตานี้เจอ
ถังค่อยมือ
อากาศหนาวกับข้าวไม่บูด มันดีตรงนี้แหละหน้าหนาวเนี่ย
ใช่ค่ะพี่เสือไอ้นี่มาประเทศไทยบ่อยไหม
อันนี้ข้าวกัน
นี่จะมาอีกบอก
จะมาอีก
ถ้าแกจองตั๋วล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่งนะไปกลับประมาณ
อ้าวใครไปเปิดน้ำไว้นี่เสือ
7,000เองนะ
เปิดน้ำไว้ไม่เอา
ประมาณ7,000ไปกลับ
แกไม่ได้มาวันที่17นะป้าย่าแกจะมาประมาณวันที่
วันที่ 17 เจอกันแล้ววัน
15 อะไรประมาณนี้ แต่ 17น่ะมาที่
วันที่17เจอกันอีกแล้วอาอี
การเรียกอีกแล้ว
บอกว่าจะเลี้ยง
จะเลี้ยงปลาอีกแล้วบอกโอ้ย
เลี้ยงปลา
เทรับเลย
ไม่ต้องค่อยกินจะนอนไม่ได้นะเสือ
พระป่า วันที่17พระป่าบ้านป่าบ้านจำปาดง
เออใช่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 
ใช่ใช่เขามาวันที่17นะเขาถวายพระองค์ใหญ่เนี่ย
ใช่
ค่อยเออใช่ของอาอีนะเป็นอะไร
ประธานหรือเปล่า
พระองค์ใหญ่นะ
ไม่ได้ใส่มะกอกด้วยบอก
เดี๋ยวติดใส่ที่หลังก็ได้
ผู้กอบมันไม่มี
เห็นคนทำลงในช่อง
ขายดีส่วนใหญ่
แอปฟ้าน่ะนั่นแหละถ่าย
ใช้ยำบง
แจ่วใส่มะกอกคนดูต้อง4-5 ล้านอ่ะ
มาเป็นประธานเนาะ
ดูให้ 4-5 พันด้วยนะคะ
ใช่ไหม
FC นะไม่ใช่4-5 ล้านก็ 4-5 พันก็ยัง
ป้าใช่ไหม ไอ้นี้เป็นประธานเนาะ
ก็ประมาณมันก็พระองค์ใหญ่อะ
ดีนะ
อ๋อเขาควรเป็นประธาน
ประมาณนั้นเขาไม่รู้แต่เขาบอกว่าไอ้อีจะไปถวายพระองค์
อืม
หรือว่าเป
ใหญ่ๆเนาะ
็นของอาอีนะคะองค์ใหญ่
อะไรเป็นประธาน
โอ้ยวันที่ท่านนายสักกรินเลี้ยงนะค่อยกินแซ่บจนค่อยนอนไม่ได้เลย
กินเยอะเกินเหรอ
คิดเยอะมันอร่อยจนข้าว3 จานคิดดูสิ
กินข้าวสามจาน
เออ
อืม
ค่อยถึงบอกว่าค่อยไม่เกรงใจแล้วนะค่อยตักเอาตักเอา
โอ้ดับเอาเหรอ
เออ
มันไม่ค่อยหนา
นี่
มากินข้าวกันกินก็พอ
น้ำปลาร้านะคะ FC อันนี้คือแจ่วลวกผักนะเราจะจ้ำแจ่วลวกผักแล้วก็
อันนี้มาถังเจ้าตัวนี้บอก
เออแล้วก็เห็ดนะ
กินข้าวกันแล้วกินกระบอก
ก็บอกข้าพเจ้าไปหาเจอนั่น
เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยวบอกท้องเสียทั้งวัน
เอาไหนมะกอกละเสือ
มะกอกอยู่สิเลย
มะกอก
มะละกอมันไม่มี
อ้าวมะกอกที่เราใช้ตามส้มตำหมดแล้วเหรอ
มันโอ้โหการเวลามันเนาะ
ภาษาเอามาล่าสุดก็1 ถุงนะ
ไม่มีถุงแกเก็บมาแค่ 2-3 ลูกเอง
ไม่เห็นภาษาเอากลับไปแล้ว
เหรอ
เราก็ตำแจ่วมะนาวนี่ล่ะ
สูตรตำแจ่วดาด้า
เออจิ้มผักอร่อยนะ เจียวมะนาว
มันอร่อยเพราะอะไรอาถามจริงๆ
คะ
อร่อยเพราะอะไร
ถ้ามันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะไม่อร่อยเลยคือ
อร่อยเพราะว่ามีสิ่งนี
โชว์โชว์โชว์
้
ต้องอย่างนี้
โชว์
นี่
คำตอบคือต้องอย่างนี้
จะขาดไม่ได้ก็คือสิ่งนี้เลย
ชูมาใกล้ๆจอหน่อยสิชูมาใกล้
ไม่ว่าจะต้มยำ
สวัสดีครับ
ๆเอ
ทำแกงหรือว่าตำกุ้งตำป่าตำทะเลตำลาวตำไทยนะคะต้องใส่นี่นะ
อ เออ
อืม
มันต้องมีสิ่งนี้เท่านั้นถึงจะแซ่บ
บีบแล้วบีบแล้วโอ้น้ำลายไหลเลย
โอ้ลองเอาเห็ดมาจุ่มเบิ้ง
ฮะ
อืม
เอาเห็ดมาจุ่มเบิ้ง
หรอ
เออเอาเห็ดมาจิ้มเบิ้งนั่นแหละ
เห็ดไม่มีก็มะเขือไปก่อน
สวัสดีค่ะคอนเทพสวัสดีครับ
ไปค่ะ
คุณแม่นำตกสวัสดีค่ะเก็บยัง
ไปเสร็จแล้ว
อืมอาหารง่ายๆของดาด้า
แกก็ลอง ง่ายๆมาก
แจ่วจิ้มเห็ด
ลวกไม่ลวกผักหญ้าอาชี
เดี๋ยวหัวปลูก
เขียวหวานเป็นยังไงเขียวหวาน
เขียวหวานก็กำลังอุ่น
เดือดยังเดือดปุดๆยัง
ไหนไหนไหนเดือดไหมเดือดไหม
โอ้ยหอมกว่าเมื่อวานอีกเขียวหวานอ่ะ
เอ้ยมันเข้มข้นเนาะมันนัวเนาะ
เออมันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้ว
ฮะ มันนัวนะคะ FC ไปมา
ปูอยู่กับใคร
ฮะ
ปูอยู่กับใคร
หมูมีใครยกหรอก
ปู่อยู่กับใครสิเสือถามว่าปู่อยู่ใคร
อืม เออ หมูก็อยู่นี่แหละ
นึ่งเห็ดนะ FC
ปู่ก็อยู่กับเรานี่แหละปู่
เออไป
มาชิม
ไม่ถึงกี่นาทีนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงบอก
เราไป
แอนก็กินได้นะแอน
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เหรอคะ โอ้โห
ย่านั่นแหละไปเป็นวัน
เพราะว่า เนี่ยใส่แค่ผืงนัวกับเกลืออ๋อไม่ได้ใส่ปลาร้าแล้วลืม
อ ม อ้าว โอ้โห
ตอนแรก
บอกว่ากินได้
อุ้ยเพิ่มความนัวนะเพิ่มความนัวก็เลยใส่น้ำปลาร้าลง
โอ้โห
ไม่ได้หุง
สวัสดีครับพี่
ไปด้วย
ข้าวเจ้าเลย
มายุราสวัสดีคุณเพนครับสวัสดีนะครับผม
วันนี้ป้าไม่อยู่จะไม่นึ่งข้าวไม่ได้หุงข้าวเจ้า
นะคุณจำลองนะฮะขอบคุณนะครับคุณพี่อ้อยทัตตานะฮะสวัสดีนะครับผม
อืม ดูดิขาตั้งกล้องนี้ไม่ให้ใคร ตั้งด้วยเลย
เอาแป๊บเข้าไป สิ
Merry Christmas นะฮะครับผมคุณสายทาน
เอาแบบแป๊บเข้าไปสิ
อืม
คุณพี่อ้อยภารดีนะฮะสวัสดี
กว้างจริงๆเกินเนื้อที่ ถ้า
เออ
ครับ
คนคนนั้นอยู่นะ
ป้าหนู
โดนเข้าป่าหลายรอบแล้ว
ท้องฟ้าดอกไม้ใบหญ้าที่วางปลูกปริจิตนาบุคคลจำปาดงดูแลสวยงามสดใสดีต่อใจต้อนรับวันคริสต์มาสขอบพระคุณนะครับป้าหนู
หาหลายรอบเลย เออแจ้งข่าวดี แจ้งข่าวดี
โอ้
นะฮะ
เมื่อคืนนี้
ยังเขาดี อะไร
ฝันดีมาก
เฮ้ยเขาใหญ่ด้วยเปล่า
อีกแล
ขอให้ฝันนั้นเป็นจริงด้วย
้วอีกแล
เออ
เถิด้
ว
ค่อยก็ฝันนะเพราะค่อยเจอเนื้อคู่ดิ
โอ้พี่หมวยสวัสดีค่ะ
ไม่อันนี้เมื่อคืนนี้ ฝันดีมากเลยนะ
จริงนะ
นะอะไรเรามา
ฮะ
ท่ามกลางคนลุกเลยท่ามกลาง
เอา
อืม
ก็ฝันว่าลุงมาแล้วก็คนเยอะ
อืม
ขอให้ฝันนั้นเป็นจริงด้วยเถ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องพูดเลยไม่พูด
ิด
เดี๋ยวมันจะเป็นสลิง เอ้าทำไมเน็ตค่อยบอก22 นาทีแล้ว
ใน22 นาทีบอก
อัพคลิปอะไรจะนานเกินแท้
ค่อยต้องเตรียมอันนี้ด้วยนะสายซับแดดก็
สวัสดีค่ะคุณยายคุณยายจันหยงสวัสดีจ้าคุณยายจ้านะ
ไปไทยบ้าน
ป้า บ้านเราจะไปทำไม่ดีนะ
ของค่อยนะตีนเขาเรียกว่าอะไรรอยตีนกามันเล็กไปของค่อยมันรอยตีนเป็ด
เราจะไปทำอันนี้ได้ดีดิ
รู้แล้ว
เนาะของ
เออ
ทำทำไมทำอะไรก็ลำบาก
ค่อยมันรอยตีนเป็ดเลยนะ
มันก็ต้องดึงไปข้างหลังอยู่แล้ว
ป้าบอกว่าป้าดาไปทำอะไรมาแอบมักผู้บ่าวบอกขึ้นหน้าขึ้นเนียนแท้
อืม
โอ้
โอ
ว่าซั่นโอ
เดี๋ยวนี้
้
้
ย
ยเดี๋ยวอะไรนะ
วันนี้ใช้ครีมกันแดดนะ
สวที่นะ
ป้าแซวเมื่อคืนนี้
แซวว่า
แอบรักอยู่นะ
แซวว่า
ป้าแซวอะไร
ตอนที่เป็นจุดเลย
ป้าดาไปทำอะไรมามักผู้บ่าวบอทำไมหน้าเนียนแท้ว่าซั่น
เอา ผู้บ่าวที่มาขายเห็ดเมื่อวานไง
เฮ้ยนี่ไงไปนึ่งไปกินนึ่งเห็ด
เหรอ ค่อย ไปถามไปแล้ว
ทีนี้เราออกไปซื้อของมาเย็น
ก็ อยู่ได้ประมาณ 1 ปี
ไปเจอแกขายเห็ดหมดเกลี้ยงทั้งนี้หมดเลย
เหรออ๋อเนี่ย
แต่ทำไหม
เออแต่ว่าไม่ได้ไม่เขาไม่รู้จักเราหรอก
หน้าเนียน
แม่ก็หมด
เพราะทีครีมกันแดดทีพีสกินนะคะ
เฮ้ย กล้องหลอก
อย่าให้เห็นตัวจริงนะ
เสือ เสือกล้องมันหลอกอะกล้องดาดาหลอกอะ
อย่าให้เห็นตัวจริงนะ
วิ่งหนีปลาลาบไป
เออ
ดู
แต่ว่าอันนี้ทำไมมันดำดำนะ
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เอ้า ลงแล้วเหรอ มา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 
เดี๋ยวจะไป
ใส่3 รอบแล้วดิยังไม่ซึมเลย เพราะมันแห้งเกิน
เดี๋ยวว่าชุดให้ดูเหมือนหน้าพี่แอนเลยสีเดียวกันเลย มันเพิ่งจะ 8 โมงนะปูมา 3 โมง
อ่ะอันนี้สวยกว่าแอนนะอันนี้นะ มาค่ะ FC ตั้งกินข้าวกันมาแอน
ของพี่ วันนี้ของเราคริสต์มาส
แอนก็กินผักด้วย
มันไวคนละวันเลย
ไม่เรายังไม่หิวกินเลย
เนาะ
จ้ะพอดีเมื่อวานเราท้องเสีย
เพราะว่า
เราไม่สบายท้อง ท้องเสียทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนถึงนั่นน่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวบกของตัวเองนั่นแหละ
กินผักเยอะมันหาย
มามามา
แย่
ไม่มันไม่ได้ถ่ายแบบ
เพราะว่าค่อยลืมไปว่าค่อยใส่ชูรสนะ
มันผิดปกติ คือถ่ายปุ๊บมันปวดอีกแล้วมันไปแล้วมัน
จุด
คือแบบมันปวดท้องเลยอะเมื่อวาน หมดแรงเลยมานอนอยู่ที่ร้าน
ทำอะไรกัน
มาค่ะ FC มาแม่เสือ
นิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดคลิปนี้ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ตื่นออกกำลังกายเลยเพราะว่าท้องเสีย
โอ้ยแม่ถ้า
กินเลยพระดาแกไม่ต้องห่วงหรอก
คุณพร้อมพันธ์สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
ฮะ
กินโลดกิน
ย่า
กินเลย
โลด
กว่าจะลงคลิปได้เสือก็กว่าจะลงคลิปได้
กินเลยดาด้ากินก่อนเลยจ้า แล้วก็ไม่หัน FC ด้วยนะกินข้าวน่ะ
เนาะเอามามามา
ให้ FC หันไปทางไหนก็ไม่รู้
ถ้าไม่ใส่น้ำปลาร้าแอนก็กินได้แต่ว่าค่อยใส่ไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่านี้เลยเพราะว่าข่อยยังไม่ได้กินอะไรหรอกช่วงนี้
โอ้จิ้มแจ่วมะนาวลงไปนะ FC ทำแบบนี้นะรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ข่อยน่าจะไปต้มข้าวกินแล้ววันนี้
ย่าเอามะขามมาเผือกนะย่ามะขามสุก
ยังไม่สุก
อืม
ยังไม่สุกนะนี่มันเป็นมันหมูอยู่
อร่อยเลย FC เฮ้ยน้ำลายไหลเห็ดเมื่อวานที่ซื้อนะฮะ
อร่อยมาก
ที่เขาดอง
ไอ้ขา
วันนี้ก็ได้ลวกกินแล้ว
มานั่นแหละมัน
หมูก็ไม่เอาจะเอาแบบว่ามันสุกๆเลยเอา
นะลวกใส่น้ำปลาร้านะลุงป่า
เออนั่นแหละยัง
มาทำแกง
ปลาร้านัว
เอามาไว้นี่แหละมันทำ
ไม่สุก
ดาด้ากินข้าวอร่อยอร่อยนะ
กับข้าว
FC
อร่อยมาก
นะเนี่ยคนเราถ้าไม่มีกับข้าวก็มีแค่เนี้ย มีผักลวกมี แจ่วนะแจ่วก็ทำง่ายๆใช่ไหมใส่ปลาร้าใส่ พริกตำ ใส่บางคนก็ใส่น้ำตาลใส่มะนาวนะ
ก็ต้มไข่อยู่ค่ะยังไม่สุก
อืม
มันกินง่ายๆนะ
รอไข่ก่อน
อย่างไอเรนก็กินง่ายๆไม่เคยกินยากนะ FC เนาะเลี้ยงง่ายด้วยนะ
ถั่วแบบ
เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อดินอีกดินปลูกผักยังไม่เต็มเลย
หอมมาก เออแต่แอนกินถั่วแบบได้นะ ไม่ได้ใส่อะไร
ไม่เป็นไรกินไปเลย ก็บอกแล้ววันนี้ไม่กินอะไรที่มันเป็นอะไรไง
อืม
มันมีถั่วอีกอย่างนะป้าดา คล้ายๆถั่วพูอะ
คุณชาละวันบอกไปไหนกันสาวๆ
คล้ายๆถั่วฝักยาวแหละแต่มันสั้นขนาดเนี้ยเคยเห็นไหม
ไม่บอก
อืม
ไปให้ไปดูในคลิป
เอาที่ฝักยาวๆประมาณคืบนึงอะนะคล้ายๆถั่วฝักยาว
เหรอ
นั่นน่ะเอามาผัดอร่อย
พี่ใหม่ชาละวันไปดูในคลิปนะ <laughs> เขาไม่บอก อันนี้กล้องถ่ายกล้องยากป่ะ
อืม เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยรดน้ำ ตอนนี้มันสายแล้ว
หลายทีแล้วยังไม่8 โมง
ไม่พูดถึงว่า เมื่อวานเราก็รดแล้วไงตอนเช้า ก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนเวลา
อยู่กับ
ของเรานะเปลี่ยนเวลา
ลุงให้รถวันเว้นวัน
ก็วันเว้นวัน ไม่เราไปรดในตรงที่เราไม่ได้รดไงไอ้ตรงนี้เรารดแล้วเราไม่ต้องรดเราไปรดในส่วนที่เรายังไม่ได้รดตรงนู้น
ในสวนหย่อมน่ะ ในสวนหย่อมน่ะมันที่กกอะกกมันไปไม่ถึงที่ประดารถมันได้แต่ที่หญ้า
ไม่บอกก็ไม่เป็นไรจะตามไปดูในคลิป
รอไข่ต้ม
ไปดูที่มันมีแก๊สก็ไม่เห็นมีควันอะไรขึ้นเลย
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี